มีคำหนึ่งนะน่าสนใจคำว่าชีวิตชีวา บางคนมีแต่ชีวิตแต่ไม่มีชีวา คนบางคนโรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยเข้าไปเนี่ย มีชีวิตแต่ไม่มีชีวาเลยเด็กไม่มีความสุขนะ ไม่มีความเบิกบานแจ่มใสไม่มีความพึงพอใจนะ แต่บางโรงเรียนทำไมโอ้โหเข้าไปเนี่ยมีชีวิตชีวาเด็กร่าเริงเบิกบานตื่น แล้วก็อัจฉริยภาพฉลาดด้วยไม่ซึม นะ ไม่วายไม่เว้นแม้กระทั่งหลักสูตรปฏิบัติธรรมนะ นะบางหลักสูตรเข้าไปนะโอ้โหนะผู้ปฏิบัติตื่นมีชีวิตชีวาแจ่มใส เบิกบานมีความพึงพอใจมีความสงบร่มเย็น นะนะจิตในตื่นกายก็ตื่นกระฉับกระเฉง นะสีหน้าแววตาในตื่นไม่ใช่ตาอย่างนี้นะ ไม่ใช่ตาลอยๆมือ ไม่มีแวว ตอนนี้เนี่ยมีชีวิตชีวานะเพิ่มกันเยอะเลยนะ อยากเน้นแบบนี้แหละนะหลักสูตรการปฏิบัติธรรมเน้นชีวิตจริงๆเน้นการใช้ชีวิต นะนิพพานที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยความสงบร่มเย็น ความไม่ถูกตัณหากิเลสบีบคั้นจิตใจในการทำกิจหนึ่งๆแต่มีความเข้าใจในการทำกิจหนึ่งๆทำด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ถูกอะไรมาผลักดันให้ทำหรือสั่งให้ทำ นะหรือว่ามีอะไรมาถูกบีบคั้นไม่ใช่ นะแม้แต่ภาวนาเนี่ยมาเจริญ สติมาปฏิบัติธรรมก็มีความเข้าใจเนี่ยนะถ้าไม่ปฏิบัติอย่างเงี้ยเราต้องวนเวียนว่อนว่ายว่ายเวียนเวียนท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ไม่จบไม่สิ้นนะมีแต่ทุกข์มีแต่โทษก่อโทษก่อภัยต้องเจอสิ่งไม่ดีร้อยแปดพันประการ เราช่วงที่เราเกิดมาในชาติเนี้ย เราก็เกิดมาพบพอดีพบสิ่งเหล่านี้พอดี พบพระธรรมคำสอนมีสิ่งแวดล้อมมีสิ่งต่างๆทั้งปวงเนี่ยก็ตัดสินใจมานำพาตัวนำพาใจเข้ามาภาวนาแบบนี้แล้วก็เต็มที่ในการปฏิบัติเพื่อที่จะพ้นไปไม่ต้องกลับมา รับแบบนี้อีกเนี่ย ทำในความเข้าใจเนี่ย